สวัสดีครับพบกับ เอ็ม ฟรีสไตล์นะครับวันนี้มาพบกับอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมครับ เกจิแห่งยุคนี้พศนี้ครับไม่มีบ้านไหนไม่มีครับอันนี้เป็นรุ่น ที่ผมได้มาก่อนที่หลวงพ่อพัฒน์จะดังมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของทั่วสารทิศนะครับก็คือเป็นเต่าพญาเต่ามังกรครับรุ่นรวยรวยรวยนะครับ พญาเต่ามังกรรุ่นรวยรวยดีที่ไปรายการยังอยู่ครับไปรื้อมารุ่นเนี้ยผมตอนที่ได้มาผมได้มาประมาณสองสามลังนะครับราคาณตอนนั้นนะครับราคาอยู่รุ่นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งลังการันตีเนื้อเงินสองเหรียญนะครับ นี่ครับใบรายการจัดสร้างนะครับ หนึ่งลังนี่ครับ นี่ครับผมจะมีหลายๆรายการมาให้ดูครับมีทั้งรายการแจกในพิธีเนื้อเงินเนื้อนวะเดี๋ยวมาดูกันเลยครับกับรุ่นนี้ที่ใครมีเนี่ยบอกเลยเป็นพระเก่าปีสองห้าหกสองนะครับ มาดูกล่องก่อนนี่กล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับเหรียญว่าเหรียญพญาเต่ามังกรรุ่นรวยรวยรวยครับหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมวัดห้วยด้วงจังหวัดนครสวรรค์ปีสองห้าหกสองครับรุ่นนี้ออกมาก่อนที่หลวงพ่อพัฒน์จะดังพอดีผมมีเยอะโอ้โหได้เปรียบสบายใจไปครับเดี๋ยวมาดูเหรียญจริงรุ่นนี้ตอนนี้ผมแบ่งเพื่อนๆพี่ๆไปต้องเยอะตอนนี้เหลือมันแค่ไม่เยอะมากเดี๋ยวมาดูกันนะครับมามาดูกันกับรายการแรกเลยครับรายการแรกครับรายการแรกนี่ครับขอแกะเลยแล้วกันครับ รายการแรกครับ เดี๋ยวต้องซูมสักหน่อยนะครับ รายการแรกครับนี่ครับ เป็นเนื้อเงินลงยาลายธงชาติครับ เนื้อเงินลงยาลายธงชาติครับนี่คือเต่าสามรวยวพัฒน์บุญญากาโมนะครับนี่เป็นเนื้อเงินลงยาลายธงชาติครับนี่ครับ นี่ครับต่อโค้ดพอพานตรงนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวอนาคตถ้าดังรุ่นนี้มาก่อนนี่ ที่พี่ต้องมีนะนี่ครับ นี่ครับเป็นอักขระยันต์ต่างๆนี่คือเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินลงยาลายธงชาติครับ กับเต่าพญาเต่ามังกรนะครับปีหกสองนะครับมามาดูต่อไปเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์ครับซึ่งใบรายการเขาจะเขียนข้างหลังครับนี่เขาเขียนกำกับอย่างนี้นะครับถ้าเป็นเนื้อที่รายการที่ หนึ่งจุดสาม จะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับจำนวนการสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญครับ นะครับ เนื้อเงินลงยาลังชาติสร้างแค่ อ๋อเนื้อเงินลงชาติหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์หนึ่งร้อยสาม หนึ่งสามหนึ่งครับนี่มาดูกันนะครับหมายเลขสองหลักเลยนะของผมนะครับนี่เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ โอ้หมายเลขสองหลักนะครับต่อโค้ดพอพานด้านบนเหมือนกันเนื้อเงินบริสุทธิ์นี่ครับพญา พญาเต่ามังกรรุ่นรวยรวยรวยนี่ครับใครไปบูชาก็ต่อไปเป็นเนื้อนวะนะครับนวะหน้ากากเงินจะเป็นรายการที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ นวะหน้ากากเงินแท้นะครับรายการที่ หนึ่งจุดสี่ นี่ครับอันนี้ให้ดูทุกรายการเลยนะครับเนื่องจากผมมีอยากให้เพื่อนพี่ได้ดูนี่ครับรายการที่ หนึ่งจุดสี่ ครับเนื้อนวะเอ้ย หนึ่งจุดห้า อ๋อ หนึ่งจุดห้า นะครับเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับถ้า หนึ่งจุดสี่ เป็นเนื้อนวะหน้ากากทองคำขาวนะครับอันนี้เนื้อนวะหน้ากากเงินจำนวนสร้างสามร้อยเหรียญนะครับสามร้อยเหรียญนะครับนี่ครับโทษทีต้องขออภัยนี่ครับ นี่ครับนี่นะครับเดี๋ยวมาดูกัน นวะหน้ากากเงินนะครับมาต่อไปครับ ต่อไป เป็นเนื้ออัปปาก้าครับ เนื้ออัปปาก้าครับลงยาไม่ตัดปีกครับรายการที่ หนึ่งจุดเก้า ครับรายการที่ หนึ่งจุดเก้า เป็นเนื้ออัปปาก้าครับแดงเขียวน้ำเงินไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบนี่นะครับ นี่นะครับเนื้ออัปปาก้านะครับ เนื้ออัปปาก้าไม่ตัดปีก ต่อไปเป็นเนื้ออัปปาก้าไม่ตัดปีกหนึ่งองค์นะครับต่อไปเป็นเนื้ออัปปาก้าตัดปีกเรียบร้อยครับเนื้ออัปปาก้าลงยานี่ครับ แล้วแต่เพื่อนๆพี่จะชอบเลยให้ดูตัวอย่างเผื่อใครหาข้อมูลกับรุ่น พญาเต่ามังกรรุ่นรวยรวยปีหกสองนะครับเน้นย้ำว่าสร้างปีหกสองเดี๋ยวผมมีรายการพิเศษให้ดูด้วยนะครับรายการแจกก็มีนี่รายการที่ หนึ่งจุดแปด ครับอันนี้ก็ ลงยาตามนี้นะครับต่อไปเป็นเนื้อ ฉนวนนะครับเนื้อฉนวนลงยาครับ เนื้อฉนวนลงยานี่อันนี้ไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบผมเก็บแต่งานพิเศษไว้ให้ครับนี่ อันนี้ไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบแล้วก็มีตัดปีกครับนี่นี่ตัดเรียบร้อยนี่ดูกันนะครับ โอ้โหเต่ามังพญาเต่ามังกรจริงนะครับต่อไปก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์ครับเนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อทองทิพย์จะมีไม่ตัดปีกลงยา นะครับแล้วก็จะมีเนื้อ เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงลงยาลายธงชาติครับนี่ เนื้อทองแดงลงยาลายธงชาตินะครับต่อไปเป็นเนื้อทองทิพย์หน้ากากเงินนะครับ เนื้อทองทิพย์หน้ากากเงินอันนี้สร้างมาเยอะนะครับเนื้อทองทิพย์หน้ากากเงินสร้างแค่สามร้อยเหรียญนะครับสามร้อยเหรียญถ้างานพิเศษนะครับถ้าเป็นงานไม่ตัดปีกงานหน้ากากจะสร้างน้อยกว่างานธรรมดานี่ครับเนื้อทองทิพย์นี่ไปเลี่ยมแบบขึ้นมากครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองทิพย์หน้ากากเงินไม่ตัดไม่หน้ากากเงินนะครับ ต่อไปจะเป็นเนื้อ ทองแดงลมดำหน้ากากทองทิพย์ต่อเก้ารอบสร้างสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับนี่ครับ เนื้อทองแดงลมดำหน้ากากทองทิพย์นะครับ ส่วนต่อไปอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะสร้าง หนึ่งพัน เหรียญซึ่งเป็นรายการรุ่นเนื้อทองคำของเขานะครับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อทองแดงลมดำหน้ากากทองทิพย์สร้าง หนึ่งพัน เหรียญรุ่นเนื้อทองคำนะครับ ผมถูกหรือเปล่าผมไม่รู้เนี่ย ไม่ได้ดูเลยนะครับเผื่อถูก ต่อไปครับก็จะเป็น รายการที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง จะเป็นเนื้อไทเทเนียมเขียวนะครับก็จะมีถ้า หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง จะเป็นไทเทเนียมหน้ากากทองทิพย์นะครับอันนี้ไทเทเนียมเขียวนะครับไทเทเนียมเขียวก็เป็นยุคแรกที่มีไทเทเนียมเลยนะครับของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมครับปีหกสองแล้วจะมีของเหรียญพิเศษนะครับเหรียญตรงนี้สร้างเป็นนี่ครับเขียนว่าแจกมั่ง บางกล่องก็เขียนว่ากรรมการมั่งนี่ผมงงไปหมดแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวต้องดูกันนะครับนี่ครับอันนี้เป็นเหรียญ เป็นเนื้อไทเทเรนโบว์นะครับไทเทเรนโบว์เป็นเหรียญแจกในพิธีนะครับกับแจกศูนย์จองนะเก้าทางเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับนี่ผมได้มาก็ พูดง่ายๆเป็นเหรียญ รายการแถมมานะครับนี่ครับรายการแถมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ รายการแถมนะครับสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับเนื้อไทเทเรนโบว์นะครับเพื่อนพี่ๆท่านใดที่มีเก็บบูชารุ่นนี้ก็ ก็สามารถที่จะเช่าหาได้นี่คือให้มองดูว่ากล่องเป็นอย่างไรบ้างนะครับถ้ากล่องทั่วไปก็จะเป็นกล่องอย่างนี้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวมาดูขนาดโอ้โหผมลืมบอกขนาดเลยนะครับอย่าลืมกดติดตาม เอ็ม สายบุญ Facebook เอ็ม สายบุญแล้วก็ YouTube เอ็ม Freestyle นะครับหน้ากากก็ทั่วไปก็อยู่ประมาณสามนะครับ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า นะครับ สี่จุดห้า นะครับนี่คือเต่านะครับพญาเต่ามังกรหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับใครสนใจก็สามารถที่เช่าหาบูชาได้ตอนนี้น่าจะ อยู่ในตลาดน่าจะพอมีให้สะสมอยู่สร้างน้อยนะครับสร้างไม่เยอะนะครับสร้างน้อยนะครับนี่ครับรายการพิเศษต่างๆก็ ก็ลองดูได้นะครับใครที่จะสะสมนะครับสร้างน้อยแค่หนึ่งร้อยห้าสิบลังนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆมากนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตาม เอ็ม Freestyle นะครับแล้วก็ใครอยากสนใจเช่าบูชาพระวัตถุมงคลก็ ไปติดต่อติดตามที่ Facebook เอ็ม สายบุญได้เลยนะครับขอให้ท่านนอนหลับฝันดีมีตังใช้สวัสดีครับ